สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ครูชื่อครูอภิรัตน์ทิติมั่นนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าครูรักก็ได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องสภาพละลายได้ของสาร ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันมาแล้วว่า สภาพละลายได้ของสารคืออะไร นักเรียนก็คงจะเห็นแล้วนะครับ ว่าสารแต่ละชนิดมีสภาพละลายได้ที่แตกต่างกัน ในตอนนี้เราก็จะมาดูถึงปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพละลายได้กันนะครับ ว่าสารจะละลายได้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง ถ้าเราต้องการให้สารละลายได้มากขึ้น หรือละลายได้น้อยลง เราจะทำอย่างไรดี เราลองมาหาคำตอบจากวิดีโอนี้กันครับ
ตอน ชนิดของตัวละลายและตัวทำละลาย ส่งผลต่อสภาพละลายได้ของสารอย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม ใส่น้ำ 5 ลูกบาศก์เซนติเมตร ลงในหลอดทดลองขนาดใหญ่หลอดที่ 1 เติมแมกนีเซียมซัลเฟตจำนวน 1 ช้อนเบอร์ 2 ลงในหลอดทดลองที่ 1 เขย่าจนละลายหมด เติมแมกนีเซียมซัลเฟตเพิ่มลงไปทีละช้อน สังเกตการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่เติม จนกระทั่งสารไม่สามารถละลายได้อีก บันทึกผลจำนวนช้อนที่มากที่สุด ใส่น้ำ 5 ลูกบาศก์เซนติเมตร ลงในหลอดทดลองขนาดใหญ่หลอดที่ 2 เติมพิมเสนจำนวน 1 ช้อนเบอร์ 2 ลงในหลอดทดลองที่ 2 เขย่าจนสารไม่สามารถละลายได้อีก ใส่เอทานอล 5 ลูกบาศก์เซนติเมตร ลงในหลอดทดลองขนาดใหญ่หลอดที่ 3 เติมแมกนีเซียมซัลเฟตจำนวน 1 ช้อนเบอร์ 2 ลงในหลอดทดลองที่ 3 เขย่าจนสารไม่สามารถละลายได้อีก ใส่เอทานอล 5 ลูกบาศก์เซนติเมตร ลงในหลอดทดลองขนาดใหญ่หลอดที่ 4 เติมพิมเสนจำนวน 1 ช้อนเบอร์ 2 ลงในหลอดทดลองที่ 4 เขย่าจนละลายหมด เติมพิมเสนเพิ่มลงไปทีละช้อน สังเกตการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่เติม จนกระทั่งสารไม่สามารถละลายได้อีก บันทึกผลจำนวนช้อนที่มากที่สุด
หลังจากที่ชมวิดีโอกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูผลการทำกิจกรรมกันนะครับ จากผลการทำกิจกรรมนี้ นักเรียนคิดว่าชนิดของตัวละลายมีผลต่อสภาพละลายได้ของสารหรือไม่ทราบได้อย่างไร เดี๋ยวครูให้เวลา 10 วินาทีนะครับ ลองตอบกันมานะครับ นักเรียนทราบกันมาแล้วนะครับ ว่าปริมาณของตัวละลายที่ละลายได้มากที่สุดในตัวทำละลาย ซึ่งทำให้สารละลายอิ่มตัว เราเรียกว่าสภาพละลายได้ของสาร เมื่อละลายแมกนีเซียมซัลเฟตและพิมเสนในตัวทำละลายชนิดเดียวกัน เช่นน้ำกลั่น โดยใช้น้ำกลั่นในปริมาณเท่าๆกัน เราก็จะพบว่าแมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ยละลายในน้ำได้มากกว่าพิมเสนนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเปลี่ยนชนิดของตัวละลาย ปริมาณของสารที่ละลายได้ก็จะเปลี่ยนไปด้วย แสดงว่าชนิดของตัวละลายมีผลต่อสภาพละลายได้ของสารครับ คราวนี้เรามาลองวิเคราะห์กันต่อนะครับว่าชนิดของตัวทำละลายล่ะจะมีผลต่อสภาพละลายได้ด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวครูให้เวลา10วินาทีลองตอบกันมานะครับ หมดเวลาแล้วนะครับตอบกันได้หรือเปล่าครับ เราลองมาดูเฉลยกันนะครับ เมื่อเปลี่ยนชนิดของตัวทำละลายจากน้ำกลั่นเป็นเอทานอล จะเห็นได้ว่าแมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ยละลายในเอทานอลได้น้อยกว่าละลายในน้ำนะครับ แสดงว่าชนิดของตัวทำละลายก็มีผลต่อสภาพละลายได้ของสารด้วยเช่นเดียวกัน ผลของชนิดตัวละลายที่มีต่อสภาพละลายได้ของสารเช่นน้ำตาลทรายและจุนสี สารทั้งสองชนิดนี้จะละลายได้มากในน้ำนะครับ ในขณะที่พิมเสนจะละลายได้น้อยในน้ำครับ ส่วนผลของชนิดตัวทำละลายที่มีต่อสภาพละลายได้ของสารเช่น พิมเสนละลายได้น้อยมากในน้ำแต่ละลายได้มากในเอทานอล ดังนั้นชนิดตัวละลายและตัวทำละลายจึงเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพละลายได้ของสารครับ ดังนั้นการเตรียมสารละลายจึงต้องคำนึงถึงความเหมาะสมระหว่างตัวละลายและตัวทำละลาย สารหลายชนิดละลายได้ดีในน้ำจึงนิยมใช้น้ำเป็นตัวทำละลาย รวมทั้งการทำความสะอาดก็ใช้น้ำมาละลายสิ่งปนเปื้อนออกจากพื้นผิววัตถุต่างๆด้วยนะครับ แต่สารบางชนิดเนี่ยเช่นสีทาเล็บมันละลายในน้ำได้น้อยมากแต่ละลายได้ดีในน้ำยาล้างเล็บ ดังนั้นการทำความสะอาดสีทาเล็บเราจึงใช้น้ำยาล้างเล็บแทนน้ำครับ จะเห็นได้ว่าเรื่องชนิดของตัวละลายและตัวทำลายที่มีผลต่อสภาพละลายได้ของสาร มันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเราเลยใช่ไหมครับ มีหลายสถานการณ์ในชีวิตประจำวันที่เราก็ใช้ความรู้เรื่องนี้กันอยู่ แต่ว่านอกเหนือจากชนิดของตัวละลายและตัวทำละลายแล้วก็ยังมีปัจจัยอีกอื่นอีกนะครับที่ส่งผลต่อสภาพละลายได้ของสาร ซึ่งเราจะได้เรียนรู้กันในตอนต่อไปครับสำหรับตอนนี้คงต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ